อันนี้มีโยมคนหนึ่งโทรมาถามว่าเวลาอารมณ์มากระทบแล้วก็จิตมันก็ดีดกลับไปเป็นกลางต่ออารมณ์นั้นเร็ว อย่างนี้เรียกว่าอยู่ยานไหน บอกอาตมาจะไปรู้ได้ไงโยมอยู่ยานไหน ยานอพอลโลแล้วมั้ง จะไปสนใจทำไมมันจะอยู่ยานไหน นะ รู้แต่ว่าเออถ้ามันรู้ทันอารมณ์มันก็กลับมาเป็นกลางต่ออารมณ์นั้นก็แค่นั้นเองไม่ หลงไปยินดียินร้ายกับอารมณ์ก็แค่นั้นเอง จะไปสนใจทำไมมันจะชื่อเรียกว่าอะไร มันไม่ได้สำคัญหรอกสำคัญตรงที่ว่า เมื่อจิตไม่หลงไป ยินดียินร้าย ในอารมณ์ต่างๆ เพราะว่าในขณะนั้นน่ะไอ้ตัว ตัณหามานะทิฏฐิมันก็ทำงานไม่ได้แค่นั้นเองทุกข์มันก็ดับไปแค่นั้นเอง นะต่อให้เราป่วยอยู่ปวดหัวตัวร้อนอะไรอยู่ก็ช่างถ้ามีสติรู้ทันอยู่ในขณะนั้น จิตก็เป็นกลางต่ออารมณ์ นะทุกเวทนาทางกายมีอยู่ นะแต่ว่าทางใจนั้น เป็นอุเบกขาเวทนานะคือจิตใจมันเป็นกลางต่ออารมณ์นะคำว่าอุเบกขาในที่นี้คือ นะไม่ เหวี่ยงไปทางยินดีและยินร้ายนะสภาวะอย่างเงี้ยที่ พระเจ้าใช้คำว่าเป็น มัชฌิมาปฏิปทานะไม่สุดโต่งไปข้างใดข้างหนึ่ง นะไม่เพลิดเพลินพอใจยินดีเวลาเจอ อารมณ์ที่น่าพอใจน่ายินดีนะ นะไม่รังเกียจไม่ ผลักไสไล่ส่งเวลาเจออารมณ์ที่ไม่น่าชอบใจแค่นั้นเอง กลายเป็นว่า อารมณ์ที่กระทบนั้น ก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อใจ นะ จะดีหรือไม่ดีก็มีค่าเท่ากันไม่หมดก็แค่นั้นเอง นะเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่เป็นผลของการฝึกโดยตรงนะ ในผลนี่มันอาจจะไม่ได้เรียกว่าเป็นพระโสดาบันพระสกทาคามีสกิทาคามีอนาคามีอรหันต์อะไรใดๆทั้งสิ้น นะจะเรียกหรือไม่เรียกจะเป็นหรือไม่เป็นจะบรรลุหรือไม่บรรลุไม่ได้สำคัญเลย นะสำคัญตรงที่ว่านี่แหละใจมันเป็นกลางต่ออารมณ์ละ นะ ทุกข์มันดับไปต่อหน้าต่อตาละผลแห่งการภาวนาผลแห่งการปฏิบัติเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้แล้ว จบแล้ว ขณะหนึ่งขณะหนึ่งขณะหนึ่งอยู่เงี้ย ยิ่งปฏิบัติไปยิ่งภาวนาไปก็จะรู้สึกได้เองว่าเออ นะใจเป็นกลางต่ออารมณ์ได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นใจมันสบายมากขึ้นเป็นอิสระมากขึ้น นี่คือเป้าหมาย นะส่วนร่างกายมันจะเจ็บจะป่วย จะเป็นจะตายอะไรก็เรื่องของมันใครจะไปห้ามมันได้ นะมันก็เป็นธรรมชาติอยู่อย่างนั้น นะ ถ้าเราฝึก เป็นประจำสม่ำเสมอเราก็จะเห็นเองว่านะการที่จิตเป็นกลางต่ออารมณ์นี่เกิดที่ง่ายขึ้นเร็วขึ้น อาจจะไม่มีอะไรพิสดารพันลึกไม่เหมือนปฏิบัติใหม่ๆนะปฏิบัติใหม่ๆนี่ของเล่นเยอะแยะไปหมดนะแล้วก็มีนิมิตพิสดารเนี่ยก็มีภาวะหวือหวาน่าตื่นเต้นอะไรเงี้ยนะ นะยิ่งพวกที่จิตสงบง่าย มีสมถะเป็นฐาน ของจิตเนี่ยพวกนี้ยิ่งปฏิบัติแล้วน่าสนุกสนานตื่นเต้น เร้าใจมันนะ แต่พอภาวนาไปได้ เข้าที่เข้าทางแล้วเนี่ยจิตเขาเรียกว่าจิตยกขึ้นสู่วิปัสสนา นะตัววิปัสสนาญาณตัวปัญญานะตัวปัญญาที่เขาเรียกว่าภาวนาไม่ใช่ปัญญามันเกิดขึ้นแล้วนะทีเนี้ย มันไม่หลงไปเพลิดเพลินพอใจยินดีอะไรอย่างนั้นอีกต่อไปแล้วนะ นะจะรู้สึกได้เองว่าเอ๊ะทำไม สติมันดึงกลับมา อยู่กับความเป็นกลางต่ออารมณ์นี่เร็วขึ้นเร็วขึ้น บางทีแม้กระทั่งจะดิ่งไปสงบ นะเคยนั่งแล้วสงบสบาย นั่งอยู่เป็นชั่วโมงก็สบายไม่เจ็บไม่ ไม่ปวดอะไรเงี้ย เอ๊ะทำไมมันไม่ลงไปสงบอย่างนั้นอีกอยู่มันก็ดึงกลับมาอยู่กลางๆอยู่แค่นี้นะกลางๆนี่บางทีจะสงบก็ไม่ใช่สงบนะจะไม่สงบก็ไม่ใช่ อะไรโผล่ขึ้นมาก็รู้ทันอยู่ดูอยู่อย่างนี้ตอน นะมันก็จะเห็นภาวะอย่างเงี้ย เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะเพราะเวลาเจอสภาวะอารมณ์อะไรพวกนี้นะ นะเราจะเห็นเราจะรู้สึกได้เองว่ามันไม่มีอะไรต้องต้องเป็นอะไร นะ ไม่มีอะไรต้องเป็นอะไรนะ นะ เพียงแค่สภาวะอย่างหนึ่งที่กำลังเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป แค่นั้นเอง นะ นั่นคือผลของการภาวนาโดยตรง นะมันลองค่อยๆสังเกตดู นะสังเกตศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจ นะก็จะค่อยเห็นเองเข้าใจเองรู้เอง นะ มันจะเรียกว่าอะไรไม่ได้สำคัญนะไอ้สิ่งที่ ใช้เรียกกันนั้นก็เรียกว่าเป็น เป็นบัญญัติอย่างหนึ่งนะแต่ภาษาพระเขาเรียกกันอย่างนั้น นะเป็นสมมติบัญญัติอย่างหนึ่งสมมุติชื่อเรียกเอาเอง สมมุติชื่อเรียกกันว่าถ้าสภาวะอย่างนี้ชื่ออย่างนี้ หน้าตาอย่างนี้ชื่ออย่างนี้อะไรเงี้ยเหมือนกับที่โลกเขาสมมุติเรียกกันอยู่ทุกวันเนี่ยนะ ถ้าเป็นสัตว์ชนิดนี้หน้าตาอย่างนี้ นะก็จะมีชื่อเรียกแบบนี้อะไรก็ว่ากันไปนะ นะก็แบ่งกันไปตามสปีชีส์เผ่าพันธุ์อะไรก็ว่ากันไปนะ นะ แต่แท้จริงแล้วเนี่ยจะเรียกชื่อมันว่ายังไงมันก็จะเป็นอยู่อย่างนั้นแหละ นะตามกรรมที่ส่งผลให้เกิดมาเป็นสัตว์ชนิดนั้นๆอย่างนี้เป็นต้น ในอารมณ์ทั้งหลายเหมือนกันที่มันเกิดขึ้นนะ จะเรียกชื่อว่ายังไงหรือจะมาแบ่งแยกว่าอย่างนี้เป็นกุศลอย่างนี้เป็นอกุศลอะไรก็ช่างเถอะ นะ มันเกิดขึ้นมาจากไหนไม่ใช่เกิดขึ้นจากที่เราไปเรียกชื่อมันว่ามันเป็นอย่างนู้นอย่างนี้แต่มันเกิดจาก เหตุปัจจัย นะเกิดจากเหตุปัจจัยที่มันกระทบอยู่ในขณะนั้นๆนะอะไรกระทบ นะ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มันนะเกิดการกระทบกันระหว่างอารมณ์ภายนอก อายตนะภายนอกกับอายตนะภายในเนี่ยนะอารมณ์ภายนอกกับ ตัว อินทรีย์ หก นะภายในเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่างเงี้ยนะ นะพอมันกระทบขึ้นมาแล้วมันมียังไงเกิดขึ้นตามมาล่ะนะถ้ามีสติสัมปชัญญะรู้ทัน นะอารมณ์นั้นก็กลายเป็นกุศลถ้าสติสัมปชัญญะรู้ทันอารมณ์ก็กลายเป็นอกุศล ทั้งที่สิ่งที่กระทบก็อันเดียวกันนั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ต้องไปสังเกตดู นะ ถ้าเราเห็นอย่างนี้อยู่บ่อยๆแต่ว่าเข้าใจอย่างนี้บ่อยๆมันก็จะค่อย นะค่อย ตื่นตัวขึ้นมาเองนะเตรียมใจไว้ให้ดีนะเราสังเกตดูนะช่วงนี้ ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะจะอยู่กับน้ำท่วมนะ ที่มอพะเยาเมื่อคืนเป็นข่าวโหแล้วมันท่วมน่ากลัวนะเดี๋ยวนี้นะ นะยายนอนอยู่ในศาลาพระวริษานะตื่นเช้าขึ้นมาจะลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่อง <laughs> ไม่รู้น้ำมาจากไหน <laughs> นะ ไม่รู้น้ำมาจากไหนมันท่วมทีโอ้โหมันท่วมน่ากลัว ขึ้นมาทีสองสามเมตรรถลอยกันเป็นแถวไปหมดนะ ไม่รู้มายังไงนะอยู่มันก็โผล่มาอย่างนี้นะ นะนี่โลกมันเปลี่ยนแปลงขนาดนี้แล้วไม่ใช่เฉพาะบ้านเราใช่ไหมล่ะประเทศอื่นก็เป็นเหมือนกันหมดตอนนี้ น่ากลัว นะ ในอันเนี้ยเป็นเรื่องของภายนอกซึ่งเราห้ามไม่ได้นะ เหตุการณ์ภายนอกอารมณ์ภายนอกเนี่ยเราห้ามไม่ได้ห้ามให้มากระทบไม่ได้ นะ ที่จะจัดการได้คือใจของเรานี่แหละทำยังไงถึงจะอยู่กับมันได้อย่างที่ใจไม่เป็นทุกข์นะ นะแต่นี้ก็ดูจากอารมณ์กระทบเล็กๆน้อยๆนี่แหละที่มันกระทบอยู่ทุกวันนี่แหละเราไปสังเกตดูตัวเอง นะถ้ามันกระทบแล้วใจเราไม่ค่อยจะทุกข์สักเท่าไหร่ เวลามีคนทำอะไรน่ารำคาญเราก็ไม่ค่อยจะรำคาญกับเขาเหมือนเมื่อก่อน ลูกหลานมันไม่ค่อย รู้เรื่องอะไรบอกอะไรก็ไม่ฟังใจเราก็ไม่ค่อยจะวุ่นวายอะไรมันสักเท่าไหร่เหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยนะ นะถ้าใจเป็นกลางต่ออารมณ์อย่างเงี้ยนะ นะแปลว่าต่อให้มีเหตุการณ์อะไรให้โลกมันจะแตกขึ้นมาวันนี้นะใจก็จะไม่ใจเราก็จะ ไม่วุ่นวายไปกับมัน ก็จะจะรักษาความเป็นกลางต่ออารมณ์อย่างเงี้ยได้ นะ เราไปดูโลกข้างนอกนะ ประเทศนี้ นะรักษามีความเป็นกลางนะไม่ไปยุ่งกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยมันไม่กลางจริงหรอกนะในโลกนี้ไม่เคยมีอะไรกลางอยู่จริงๆหรอก นะไอ้ภายนอกเนี่ยนะ ต่างก็รักษาผลประโยชน์ของตัวเองทั้งนั้นแหละนะฮะ แต่ผลประโยชน์ตัวเองเสียหายนะก็เริ่มจะไม่เป็นกลางแล้วล่ะ นะส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้น นะ ไอ้ความเป็นกลางจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ไปมันอยู่ตรงกลางเป๊ะนะแต่ว่ามันไม่ไปวุ่นวายในฝั่งที่ ทั้งยินดีทั้งยินร้ายแค่นั้นเองนั่นคือความเป็นกลางต่ออารมณ์เราจะเรียกว่า มัชฌิมาปฏิปทาเรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปดจะเรียกว่าอะไรก็ช่าง นะไม่ได้สำคัญเลยสำคัญตรงที่ว่า ตอนนี้ใจเป็นกลางอยู่จริงไหมแค่นั้นไปสังเกตดูตัวเองให้ดี นะ มันฝึกตัวเองอย่างนี้แหละนะจะยืนเดินนั่งนอนนะมันอาจจะไม่ได้มีกิริยาท่าทางอะไรอย่างที่ เราติดกันอยู่ยึดกันอยู่หรอกเช่นต้องเดินจงกรมต้องนั่งสมาธิ นะ บางคนก็อาจจะไม่ได้เดินจงกรมไม่ได้นั่งสมาธิแต่ว่าเขาเฝ้าสังเกตดูอารมณ์ตัวเองดูดูใจตัวเอง อะไรกระทบเข้ามาก็รู้ทันอะไรกระทบเข้ามาก็รู้ทันอย่างเงี้ยนะ นะพอรู้ทันบ่อยๆเข้าก็เลิกยุ่งกับมันไปเอง นะยังทำมากินอยู่เหมือนเดิมนะวันนี้มี นักดนตรีท่านหนึ่งโทรมาปรึกษา มีความรู้สึกว่าพอปฏิบัติไปแล้วมันเริ่มไม่สนุกกับการที่ไป นะไปเล่นดนตรีตอนคืนนะเนาะ ไปเล่นดนตรีก็ไม่ได้ขี้เหล้าทั้งนั้นนะเต็มร้าน นะตามคลับตามบาร์ทั้งหลายเนี่ยนะ นะฮะ นะเมื่อก่อนก็ต้อง มันต้องสนุกไปกับมันแต่พอปฏิบัติไปปฏิบัติไปมันเริ่มมีความรู้สึกมันฝืนมันไม่สนุกมันเดิมอีกต่อไปแล้ว นะ จะทำยังไงดีนะ นะ ที่จริงเขาก็ตัดสินใจไว้แล้วแหละนะอาตมาก็ บอกแค่คำเดียวว่าทำทันทีแค่นั้นแหละ ดูตัวดูกระเป๋าตัวเองเรามีครอบครัวจะต้องดูแลอยู่ถ้าถอยออกมาเลยนะครอบครัวอยู่ได้ไหมนะถ้ายังอยู่ไม่ได้ นะค่อยๆค่อยๆถอยนะต้องรักต้องรักษารายได้ของตัวเองอยู่ ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็เริ่มหา การทำงานอย่างอื่นแทนนะ นะ ไปทำอะไรก็ได้ที่มันจะมีรายได้ขึ้นมาโดยที่ เราไม่อยู่ในที่อโคจรแบบนั้นอีกอะไรเงี้ยนะค่อยๆถอยออกมาค่อยๆถอนออกมานะ ทำทันทีแค่นั้นเองแล้วก็จะรู้เองว่าเออพอทำแล้วมันก็อยู่ได้นะอย่างเงี้ยนะ นะเหมือนกัน นะหน้าที่ของนักภาวนามีอยู่แค่นั้นแหละ คือทำทันที นะอะไรเกิดขึ้นก็รู้ทันทีอะไรเกิดขึ้นก็รู้ทันทีอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกตัวเอง อยู่เป็นประจำสม่ำเสมออย่างนี้ได้เนี่ยมันก็จะไม่วุ่นวายแล้วนะมันจะค่อย รักษาสภาพจิตที่เป็นกลางต่ออารมณ์ได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น พอต่อให้นะไม่มี เหตุเพศภัยไม่มีภัยพิบัติอะไรเกิดขึ้นนะ โลกนี้มันก็ยังก็จะมีภัยพิบัติอะไรอยู่อยู่ทุกเมื่อเชื่อวันอยู่แล้วอันตรายของ ชีวิตอันตรายต่ออารมณ์อันตรายต่อสิ่งแวดล้อมอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน นะไม่มีใครหลีกหนีไปได้อย่างน้อยก็ความเสื่อมของสังขารนี่มันจะเกิดขึ้น กับพวกเราทุกคนเนี่ยยังไงมันก็มีมันอยู่แล้วนะ นะมันฝึกตัวเองไปรู้สึกตัวไป นะทำหน้าที่ดับทุกข์ให้กับใจตัวเองไปอย่าปล่อยให้ใจจมอยู่กับความคิดจมอยู่กับอารมณ์จมอยู่กับความทุกข์นานแค่นั้นนะ ทำงี้ได้นะก็จะเห็นได้เองว่าเออ ใจเรามัน มันมันอยู่กับนิพพานน้อยๆอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ยนะ นะคือมันดับทุกข์อยู่ทุกวันทุกวันนะดับ ทุกครั้งที่มีอารมณ์กระทบแล้วมันก็ดับทุกข์ได้อยู่ทุกครั้งทุกครั้งเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้ได้ถือว่าใช้ได้แล้ว นะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน